สวัสดีครับยามเช้านะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมตอนนี้มาถึงหน้างานอีกแล้วเหมือนเดิมครับผม
ครับผม
หน้าทำงานเหมือนเดิม กำลังจะไปอ่าสแกนหน้าทำงานครับ
ครับผม
ก็
พรุ่ง พรุ่งนี้หยุดเนาะ งานเนาะ
พรุ่งนี้หยุดครับตั้งใจว่าจะไปหาปลาซะหน่อย
ครับผม อืม
นะครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูครับที่หนึ่ง เดี๋ยวลบรถก่อนนะเดี๋ยวรถชน
<chuckles>
นี่ครับทางทางเดินเข้าเข้า
นี่ทางเข้าไป
ครับ
อืม
คล้ายๆกับบริษัทนะฮะ ก็บริษัทแหละพูดง่าย ก็วันนี้อู้ แต่วันนี้
วันนี้อากาศดี
บรรยากาศดีมากฝนไม่ตกฝนไม่ตกเท่าไหร่วันนี้ แต่เมื่อวานอู้ฝนตก ตอนมาทำงานฝนตกวันนี้ฝนไม่ค่อยตก
อืม
นี่อยู่มันชั่วโมง คือการรับเยอะหน่อย
อืม
แต่ข้อไม่ยากสู้กินมัน
อืม
ยืงยืงอย่างเจี๊ย
<chuckles> นี่นะครับ บรรยากาศการเดินไปทำงานนะครับ รถจอดซอยแปด งานอยู่ซอยสิบ ครับผม แต่ก็ไม่ไกลนะครับ
ช่างช่างประปาในตำนาน
อืม <chuckles> อืม
บรรยากาศโอ้โหวันนี้ อากาศโปร่งใสมากเลยไม่ค่อยมีลมมีแดดโอ้ไม่ค่อยมีลมมีแดด ไม่ค่อยมีลมมีฝน
อืม
อย่าลืมครับติดตามทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผม
อืม
กับชีวิตของการใช้ชีวิตของจ้านะฮะ
จ่าย
ว่าจะเป็นยังไง
<chuckles>
นะครับ
โอเค
การกินอยู่ยังไงการนอนยังไง
การเมายังไงเนาะ
การเมายังไง ขอบคุณ
<chuckles>
เอฟ ซี ทุกท่านนะ
ครับผม